สวัสดีค่ะ
สวยมากลิลลี่ นารีนาถในวันเกิดอายุ 19 ปี โตเป็นสาวเต็มตัว เรียกได้ว่าใครหลายๆคนคงรู้จักเธอเป็นอย่างดีสำหรับลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือลิลลี่ นารีนาถเชื้อแหลม สาวใต้มากความสามารถและมีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลง ตามรอยพี่สาวของเธอ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เธอเป็นศิลปินวัยรุ่นอีกหนึ่งคนที่มักจะสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนเพลงอยู่เสมอ โดยลิลลี่ได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างต่อเนื่อง มีผลงานเพลงฮิตออกมาอยู่เป็นระยะ ทั้งการปล่อยซิงเกิลเดี่ยว หรือร่วมร้องกับศิลปินท่านอื่น พร้อมด้วยฝึกฝนและพัฒนาตนเอง จนได้รับโอกาสในด้านการแสดง มีผลงานภาพยนตร์ออกมาให้แฟนรับชม เธอนั้นถือว่าเป็นศิลปินอายุน้อยที่ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว โดยลิลลี่ได้ออกมาโพสต์ภาพในวันเกิดอายุ 19 ปี โตเป็นสาวเต็มตัวแล้วสวยมาก โดยเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Birthday to me ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดกันอย่างมากมาย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ